เป็นไรครับ
เส้นเลือดป่องพอง
จะหัวเราะคุณแม่ก็หัวเราะคุณแม่
ไม่ใช่เส้นเลือดเส้นเลือดของรุจอะป่องพอง
ก็เลยได้ไปทำการคลายเส้นให้รุจ นิดหน่อยตอนที่รุจกลับมาแล้วเออมีหน้าล่ะวันก่อนรุจบอกว่า
ไปเตะใครมาไม่รู้
บอกว่า ได้ผ่อนคลาย โดยการเป็นกระสอบที่รุจ อ่ะช่วงนี้คุณแม่ก็จะได้สบายบ้างเหอะพาคุณแม่ไปทานข้าวบ้างอะไรบ้างที่ฮ่องกง
ใช่สนุกแค่ไหนเนี่ยไปกับเต็ดและรุจได้เลยนะฮะ
นี่อย่าเพิ่งสิจะบอกว่าไปจะไหว้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ
หิวแล้วโอ้โห ท้องร้องนะครับมาฮ่องกงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเสน่ห์อย่างหนึ่งของฮ่องกงเลยก็คืออาหารของเขานะฮะ
ใช่
อร่อยทุกร้าน
จริงเหรอ
อ่า
มั่นใจ
แล้วมากับ GreenWave นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องอาหารเราก็ไม่น้อยหน้าใครใครที่เคยไปทริปของ GreenWave ทุกทริปนะฮะจะขึ้นชื่อมาว่าอาหารเราอร่อยครับรุจครับ คุณอย่าทำได้อย่างนั้นครับคุณอย่าทำได้อย่างนั้น
เราต้องต้องต้องไปลองดูครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราไม่เคยมีโอกาสที่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสมากับทาง GreenWave นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาฮ่องกงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลอง
ครับผม ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่ร้านฟู่ฉี่ อ่า
ร้านนี้นี่อาหารเป็นยังไงครับ
เป็นอาหารสไตล์กวางตุ้งครับ
อ๋อก็เป็นผักกวางตุ้งวางอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผักกวางตุ้ง
ไม่ใช่เหรอ
สไตล์กวางตุ้งอาหารจีนคุณผู้ชมไม่เสียเวลาพาคุณผู้ชมเข้าไปดูเลยดีกว่าครับไปไปกินข้าวกันหิวแล้ว
พวกผมกินครับพวกคุณไม่ได้กินนะฮะ น่าจะ
ไปครับไปครับ
อยากชวนให้เธอมาหอมปากหอมคอ และนั้นมันคือความรักที่ฉันต้องการก็ยังไม่ชัวร์ว่าฉันจะทนได้นานก็ยังไม่
ป้าบคุณผู้ชมครับเริ่มต้นกันด้วยห่านย่างก่อนเลยนะครับเฮ้ยคุณรุจครับคุณไม่ช่วยผมทำงานทำการอะไรเลยครับคุณ คุณเงียบเลยนะครับ
ผมไม่ใช่ดีเจครับ
คุณคุณเงียบไปเลยนะครับคุณรุจครับ
ไม่ใช่ดีเจครับเราก็เลยไม่ทำงานครับ
เริ่มจากห่านย่างก่อนนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ใกล้ๆนะครับ
เชิญครับ
เราต้องลองดู อืม อร่อยมากอร่อยมาก
อันนี้ครับคือซี่โครงหมูนะครับทอด
อันนี้อันนี้ไก่
อันนี้เป็นไก่ผัดพริกหยวก
ไม่ใช่พริกหยวกพริก พริกหวาน
อ๋อเหรอพริกหวานเหรอ
พริกหวาน
โอ้แย่แล้วนะครับ
ไม่ใช่พริกหยวกพริกหวาน
คือเมนูอาจจะดูเหมือนคล้ายคล้ายๆคนไทยนิดนึงนะวันนี้
ก็คือคนไทยเลยแหละ
ใช่
คนไทยก็กินนะ
ก็คนไทยจีนนี่แหละนะ
เดียวกันเลย
อันนี้อะไรครับนี่อะไรครับ
อันนี้ไม่รู้ครับ
ไข่เจียวผัดผักครับ
ไข่เจียว
ไข่เจียวไส้ผัก
แล้วก็มีปลานะครับคุณผู้ชมเป็นปลาน้ำลึกที่เขาบอก
เรียกว่าปลาสายพันธุ์จีน
เออเขาจะไม่มีมันจะไม่มี
จะมีก้าง
ปลานวลจันทร์นะฮะคือจะมีเฉพาะเวลากลางคืน
นะครับ
ใช่ครับ
มันจะไม่มีก้างฝอยมีก้างใหญ่เดียวและอย่างนึงก็เป็นผัดผักนะครับเรียกว่าครบชุดครบชุดอาหารกวางตุ้งนะครับเย็นนี้ตอนนี้ขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะครับคุณผู้ชม
ทำไมครับ
จริงๆอันนี้
นะฮะ
ไม่ต้องอันนี้จริงๆนะครับหิวมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ให้ความรักของฉันเป็นเรื่องสำคัญบอกว่ารักแค่นั้นไม่ต้องใกล้กันเอาเพียงแค่หอมปาก หอมคอเท่านั้นอย่าเร็วใจมันตามไม่ทัน อย่าเพิ่งแต่ฉันต้องฉันคงไม่ช้าไปวันพรุ่งนี้ที่สอง
เอาละครับคุณผู้ชมครับยามค่ำคืนของฮ่องกงนี่นะฮะก็แน่นอนนะฮะเป็นวิวที่ทุกคนเห็นเป็น
ครับผม
signature ของฮ่องกงอยู่แล้วก็เป็น
ใช่แล้วครับ
ตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้เต็มกับรุจนะครับก็อยู่ที่ฝั่งเกาลูนนั่นเองนะครับส่วนข้างหลังผมที่มองไปทางนู้นนะฮะก็คือฝั่งฮ่องกงนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ก็คือก็สวยดีนะฮะ
นะฮะ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นเอ่อ
ผมอยากรู้นะพี่ว่าน้ำเย็นเปล่านะครับ ต้องเทส
<laughs> ลองโดดดูดิฮะ
ไม่ใช่โดนนะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดู Avenue of the Star กันนะครับก็จะเป็นที่ที่ดาราฮ่องกงเนี่ยนะฮะเขาเอา
ครับ ก็
รอยมือเนี่ยมาประทับเอาไว้
อ่าแบบอารมณ์แบบนี่ใช่ไหมฮะอ่าไมโครใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
ฝากรอยเท้าเอาไว้
เออเออทั้งเท้าทั้งมือเลยเหรอฮะ
ป้าป้า ไม่ใช่
ฝากฝากเอาไว้หมดเลยเหรอฮะ
นะครับ ถูกต้องนะครับแต่ว่าจริงๆเราต้องต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ
นะ บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากนะครับมันเหมาะสำหรับ
ครับ
คือโรแมนติกมากขนาดที่ว่าคู่รักนะครับต้องมาพอดรักกันอยู่แถวนี้นะฮะแต่ปัญหาของเราคือเรามากันสองคนแล้วเป็นชายล้วน
ครับผม
นะครับ
จะพอดรักจะพอดรักก็อะไรอยู่
มีปัญหามากครับ จะพอดยังไงดีครับ
ไม่ไม่ดีมั้งครับ โอ้ย คุณผู้ชมครับที่เรายืนอยู่นี้นะครับเขาเรียกว่าจิมซาจุยนะครับเป็นย่านเมืองที่เจริญมากในฮ่องกงนะครับแล้วก็คำว่าจิมซาจุยเนี่ยแปลว่าแหลมที่มันยื่นออกมาในน้ำนั่นเองนะครับ ที่ฮ่องกงเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าทำอะไรทุกอย่างเนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยหรือความเชื่อของเขาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับจะสังเกตว่าเรื่องของฮวงซุยเรื่องของตัวเลขเรื่องของความหมายของคำในการตั้งชื่อสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับมีความหมายทั้งสิ้นนะครับจิมซาจุยก็เหมือนกันเหมือนแหลมที่พุ่งออกไปในน้ำนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นการเป็นการกันคู่ต่อสู้เข้ามานั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะฮะที่เราเดินเนี่ยนะฮะคือ Harbour City นะครับก็จะเป็นท่าเรือต่างๆที่เราเห็นอยู่นะฮะแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยถ้าตรงนี้มานะครับก็จะเป็นหอนาฬิกาตรงนี้นะฮะ เด่นชัดมาก หอนาฬิกาตรงนี้ดูแล้วมันก็ไม่เหมือนฮ่องกงเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละเพราะว่าตอนที่อังกฤษเขาเข้ามา เป็นอาณานิคมเนี่ยนะครับก็ได้สร้างอันนี้ไว้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นสถาปัตยกรรมอันนี้เป็นแบบอังกฤษนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินเล่นไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ที่นี่นะครับในวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีเอ่อ Symphony of Light นะครับก็คือว่า จะมีแสงสีเสียงนะฮะจากตึกด้านตรงข้ามฝั่งฮ่องกงเนี่ยนะครับ มาเล่นให้เราดูด้วยซึ่งถ้ามองไปด้วยนะฮะ เราจะเห็นแลนด์มาร์คของ ฮ่องกงชัดเจนอย่างตึกสูงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างข้างตรงนู้นเนี่ยนะฮะที่สูงๆสวยๆเนี่ยนะฮะ เป็นตึก ไอ เอฟ ซี นะครับเป็นบริษัทหลักทรัพย์ของประเทศฮ่องกงเขานั่นเองนะครับก็จะเป็นตึกที่มีความสวยงามมากใครที่เคยดูโปสเตอร์ฮ่องกงหรือแบบดูหนังฮ่องกงก็จะเห็นตึกนี้ ส่วนอีกตึกหนึ่งที่ คิดว่าเป็นแลนด์มาร์คเหมือนกันนะครับคือตึกนั้นที่มีไฟแวบๆอยู่นะฮะที่เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะฮะนะฮะ อันนั้นคือตึก China Bank นะครับเป็น เป็นเป็นตึกที่สร้างมา เขาใช้ต้นแบบมาจาก มีดปังตอนะครับเพราะว่า เป็นฮวงจุ้ยเป็นความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเช่นกันนะครับเขาเอาไว้ต่อสู้กับฮ่องกงแบงก์ เออเห็นไหมมันจะแบบ มีเรื่องของฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดู Avenue of the Star ครับ
Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้นใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกล
ใครไม่รู้นะไม่รู้จัก พี่ครับพี่ พี่ครับตรงนี้เขาห้ามถ่ายนะครับ พี่ครับ อ้าวหุ่นนะ
ด้วยสายตา
คือแต่ละฮ่องกงมีเยอะมากนะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าบางคนก็ไม่รู้จักนะครับแต่อันนี้ ไม่รู้จักก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
ไม่อาจจะฝืน
และแล้วครับเราก็มาถึงแล้วครับ
ถูกต้องครับ
รอยมือของแจ็คกี้ชาน
ก็ ถูกต้องครับในที่สุดเราก็รู้จักคนหนึ่ง
ครับ
<laughs> แล้วเป็นคนที่มีรอยมือด้วยนะครับ
ฉันหลงนี่ครับ
อ่าครับ ถ้าใครที่ไม่เคยดูนะครับ
นี่ครับตรงนี้ฮะ
นี่มีลายเซ็นด้วยเห็นไหม
มีลายเซ็นด้วย
เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉัน
นั่นแสดงว่าอนาคต ผมจะสามารถเป็นผู้สืบทอดเขาได้นะเนี่ย
เออเออเออคุณเริ่มฝึกเริ่มเริ่มฝึกเลย
เออเออ เออฝึกฝึกฝึกวยุทธ์ก่อนนะครับ
เริ่มแต่ตีลังกาตอนนี้เลยฮะ
ในคืนนี้
โจยันแฟต จริงๆฝรั่งเขาเขาพูดอย่างนี้นะฮะโจยันแฟตเขาเข้าอ่านสายจีไม่ออกไงคนไทยเรียกโจเหินฟะ แต่ก็ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าครับแต่นี่คือโจเหินฟะครับ
นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกัน
คุณผู้ชมครับตอนนี้เต็มกับรุจนะครับมาอยู่ที่
ครับผม
Repulse Bay แล้วนะครับมา
เย้ นะครับตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าระหว่างทางที่มานะครับเราจะได้เห็นอะไรดีๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราขึ้นเขามาที่เขาที่ชื่อเท่มากเลยนะเขาชื่อว่าวิกตอเรียนะครับ
ชื่อว่า วิกตอเรียแล้วก็อืม
ซึ่งเขานี้ต้องบอกว่าเป็นเขาที่อดีตนะครับอังกฤษเนี่ยนะครับเคยเหมือนกับว่าคนที่เป็นเจ้านายนะฮะของอังกฤษเนี่ยเขาก็มาตั้งรากกันอยู่นะครับในการเขาเรียกว่าช่วงที่ยังอังกฤษเนี่ยยังยังเข้ามาครอบครองฮ่องกงอยู่ครับผม
ใช่แล้ว ครับผม ทีนี้เนี่ยเรามาถึง
ใช่แล้ว
Repulse Bay นะครับประวัติของ
ครับ
Repulse Bay เนี่ยเขาบอกว่ามันแปลว่าชายหาดแห่งการต่อต้านนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับต่อต้านยังไงครับสมัยก่อนเนี่ยนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยได้ยกทัพขึ้นมาเมืองจีนเนี่ยนะครับแล้วก็คนจีนก็ต้องมีการต่อสู้เพื่อรักษาดินแดนตัวเองไว้
ครับ ครับผม อืม ถูกต้องนะครับก็เหมือนกับเป็น
เพราะฉะนั้นชายหาดฝั่งนี้ก็เลยเรียกว่าชายหาดแห่งการต่อต้านหรือ Repulse Bay นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วถูกต้องครับผม
แต่ว่าก่อนเข้าไปเนี่ยนะฮะเขามีเคล็ดอีกอย่างหนึ่งรู้ป่ะ
อะไรอีกฮะ
สำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่มีสามีแล้ว
โอ้ใช่ใช่นะฮะ
มีวิธีที่จะกำราบสามีให้อยู่นะครับ
ครับผม
โดยการมาที่นี่นะครับ
มาที่สิงตัวผู้นะครับ
ให้รูปตรงนี้
ที่นี่ครับที่
รูปที่กรงเล็บนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็เลยตรงนี้ครับ
รูปที่กรงเล็บอย่างนี้นะครับ อ่ากรงเล็บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตบหัวสามที
ครับ ครับหนึ่งสองสามนี่นี่
สามีจะเชื่อฟังครับ
โทษครับ พี่เต้เป็นผู้ชายป่ะครับ
อันนี้ทำให้ดูทำให้ดู
เอาทำให้ดูนะสำหรับผู้ชายคนไหนนะครับที่อยากจะให้ภรรยาของตัวเองนะครับอยู่ในโอวาทของตัวเองนะครับก็ง่ายๆครับอุ้มที่อุ้งเท้านะครับไอ้รูปที่อุ้งเท้าแหมผมก็งงนะครับสามทีนะฮะแล้วก็ตบหนึ่งสองสามโอ้โหสาธุแต่ผมไม่มีเมียที่ประเด็นทำไงดี เฮ้ยเฮ้ยตบหนักไปครับพี่ <laughs> ซีเรียสนะเนี่ย
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครกันเลยเฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง
ตอนนี้ได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับสะพานที่เขาเรียกว่าเชิงเศร้าฉิวนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นภาษากวางตุ้งอ่านย้อนหลังกลับมาอย่างนี้นะครับสะพานนี้มีความหมายดีมากนะครับนั่นก็คือว่าเอ่อเราข้ามไปแล้วนะครับเหมือนเป็นการต่ออายุของเรานั่นเองนะครับ สามวันในสวรรค์เท่ากับสามปีของโลกมนุษย์นั่นเองนะครับหนึ่งครั้งเท่ากับเราต่ออายุไปสามปีนะครับและเคล็ดลับก็อยู่ที่ว่าเราข้ามไปแล้วห้ามเดินย้อนกลับมานะครับถ้าเดินก็เดินย้อนกลับมาก็เหมือนกับไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะ ไปต่ออายุกันคุณผู้ชมไปไปกับผมเลยนะครับเดินมาด้วยกันนะครับจะได้อายุยืนๆกันนะครับ
เฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี
คุณผู้ชมครับตรงนี้นะฮะเป็นหินหาคู่หรือภาษากวางตุ้งเนี่ยเขาเรียกว่ายั่นหยูแซะนั่นเองนะครับเคล็ดลับของที่นี่คือว่าใครที่อยากมีคู่นะครับก็ให้มารูป <laughs> ไม่ใช่รูปให้มันลูบก้อนหินก้อนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้คู่ครับขออนุญาตเลยตอนนี้ตรงนี้เลย
อยากมีคนรักคนมีรักมันเป็นแบบไหน
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์นะครับซึ่งไม่เคย on air ที่ไหนมาก่อนนะครับคุณรุจเดอะสตาร์นะครับ รูปหินหาคู่
กี่ครั้งนะ
กี่ครั้งก็ได้ครับ
รูปอย่างเยอะรูปเยอะรูปเยอะรูปเยอะ
อันนี้แล้วแต่คุณเลยครับ
อยากมีคนรักคนคนนั้นเขาอยู่ที่ไหน
คุณแม่ครับคุณแม่หาคู่ให้ตัวเองหรือหาคู่ให้ลูกชายครับ
หาคู่ให้ลูกชายให้ลูกสะใภ้สยบค่ะ สยบลูกสะใภ้ให้หมดทุกคนเลยค่ะให้อยู่ในโอวาทจริงค่ะ
จริงเหรอฮะ จริงเหรอฮะ
ของฉันมันเต็มสักที
ถ้าเกิดโยนเข้าเนี่ยก็แสดงว่าคำอธิษฐานของเราเป็นจริงนะครับ ลองดู
ก็ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้
คุณแม่เมื่อกี้โยนแล้วเป็นไงฮะ
เข้าเลยค่ะ
เข้าปากเลยฮะ
ค่ะเข้าปากเลยค่ะ
ทีเดียวเลยฮะแม่
ทีเดียวค่ะ
สุดยอดคุณผู้ชม
อายอ่ะ
อะไรอ่ะ
อายเฉยๆฉันอายจริงๆ
เป็นเป็นอะไรอ่ะ คุณแม่